สวัสดีครับ วันนี้บังบี Risara Channel นะครับ พาเพื่อนๆมาท่องราตรี ที่หาดแสงจันทร์นะ เดี๋ยวบังบีจะพาไปหาดแสงจันทร์นะ พาไปชมบรรยากาศร้านอาหารริมทะเลนะครับ ก็จะมี ร้านไหน ที่บังบีเคยกินแล้วอร่อยนะ เดี๋ยวบังบีจะแนะนำนะครับ ตอนนี้บังบีก็อยู่เส้น สุขุมวิทนะครับ เดี๋ยวประมาณสัก 200 เมตรก็จะเลี้ยวซ้าย นะมุ่งสู่ หาดแสงจันทร์แล้วนะครับเพื่อนๆ เลี้ยวซ้ายมุ่งสู่หาดแสงจันทร์แล้ว ตอนนี้บางบีก็ถึง แยกสายล่างแล้วนะครับ ตรงนี้เขาเรียกแยกสายล่างนะครับ ก็จะมีซูดนะ มีบ้านตะวันนะครับ เลี้ยวซ้ายไป เลี้ยวขวาไปก็จะเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพระยองนะครับ ก็จะมีร้านอาหาร สองฝั่งเลยนะครับ รถแหลมนะนี่ ร้านรถแหลมนะครับ ตอนนี้เราก็ มุ่งหน้าสู่ แยกนางยักษ์นะครับ หาดแสงจันทร์นะ เดี๋ยวบางบีว่าบางบีจะเลี้ยวขวาไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะ ก็จะพาเพื่อนๆไปชมร้านอาหารทางซีกขวามือก่อนนะครับ ร้านอาหารนะ นี่นะเพื่อนๆนะ ซ้ายมือเรานะครับ ถิงถิงนะ ร้านนี้บางบีมาประจำนะรีวิวไปหลายรอบแล้วนะครับ วันนี้ลูกค้าก็เยอะอยู่นะ นี่ก็จะเป็น ร้านอาหารชื่อดังของระยองอีกร้านหนึ่งครับ ปอแกงป่านะครับ นี่ปอแกงป่านะ แล้วก็ซ้ายมือของเรานะครับเบลินี่นะ นี่นะครับ ก็จะมี ริมน้ำระยองนะ ครัวริมน้ำระยองนะครับ ซ้ายมือเรานะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานป่าชายเลนนะครับ ที่เพิ่งมีการแสดงไฟไปเมื่อ ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับ วันนี้จะมีเปิดสักกี่ร้านนะ วันธรรมดานะ เผื่อ เพื่อนๆคนไหนหยุดงานวันธรรมดานะ วันสองวัน อาจได้มาเที่ยวระยองกันนะ ก็ จะได้รู้เลยนะ ว่ามี ทำเลดีๆ ตรงไหนน่านั่ ทานอาหารนะครับ นี่ อิ่มริเวอร์ไซด์นะ เดี๋ยวบางบีจะเลี้ยวขวาก่อนนะ แยกนี้จะมีเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวานะเดี๋ยวบางบีขออนุญาตเลี้ยวขวาก่อนนะครับ ถึงแยกนางยักษ์นะก็จะมีเซเว่นนะแล้วเราก็จะเลี้ยวขวากันก่อนนะครับ เลี้ยวขวามาซ้ายมือนะเราก็จะเจอเลยนะครับ ร้าน อาหารนะเพื่อนๆนะ นั่งติด ชายทะเลกันเลยนะครับนั่น นะทำเลดีๆนะครับนะ ติดชายทะเลกันเลยนะครับนะ อันนี้เราก็อยู่เฟสหาดแสงจันทร์แล้วนะครับ นี่ ซ้ายมือเราก็ อีกเช่นกันนะครับมันก็จะเป็นร้านมีส้มตำจิ้มจุ่มปลาเผานะครับนะ เยอะหลากหลายนะครับขวามือก็จะเป็นพวกร้านสุรานะเพื่อนๆนะ ร้านนั่งชิลนะครับ ก็วันนี้ก็ เปิดกันเยอะอยู่นะครับนะ นี่ด้านขวามือเรา ร้านตาแซบนะ อาหารอีสานแซ่บๆนะครับ ขวามือเราก็จะเป็นพวก ร้านอาหารนั่งชิลนะครับนะ นี่ร้านเต็มเตานะครับขึ้นชื่อของระยองอยู่นะครับเต็มเตา เต็มเตานี่จะอยู่ด้านขวามือนะครับจะไม่ได้อยู่ด้านติดริมทะเลนะ แล้วก็นี้จะเป็นหาดแสงจันทร์ซีฟู้ดนะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นหาดแสงจันทร์ซีฟู้ดนะ วันนี้ก็จะเป็นวันธรรมดานะครับก็ นักท่องเที่ยวก็จะน้อยหน่อยนะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะแน่นๆกันเลยนะ ตรงนี้จะเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวของทางอบจ.ระยองนะครับ ก็นักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะครับนะ แล้วก็จะมีร้านส้มตำนะ พวกสามล้อพ่วงข้างนะครับนะวิ่งกันเยอะเยอะอยู่นะครับเส้นนี้นะจะมีวิ่งอยู่เยอะเลย นี่ร้านกาแฟนะครับนะ นี่ประดับไฟสวยงามนะครับ ที่นั่ง เต็มเลยครับวันนี้ก็จะนักท่องเที่ยวน้อยนะครับ ร้านก็จะโล่งๆกันหน่อยนะ เยอะเลยนะครับ จิ้มจุ่มส้มตำปลาเผานะครับแล้วก็ อาหารทะเลซีฟู้ด หลากหลายนะครับนะ ก็จะมี จุดห้องน้ำด้วยนะเพื่อนๆนะ เข้าเขตของหาดสุชาดาแล้วนะครับ ก็ สองฝั่งก็จะคล้ายๆกับหาดแสงจันทร์ทางซีกทางนู้นนะครับ ด้านซ้ายมือส่วนมากก็จะเป็นพวกร้านอาหารซีฟู้ดนะครับ นี่ ฮาวาน่านะอันนี้ร้าน น่านั่งอยู่นะครับนะ ฮาวาน่านะ ก็ขวามือนี่ก็จะเป็นวันดีๆนะครับซีฟู้ดนะ นี่ ร้านนี้ น่ารักนะครับแต่งร้านน่ารักเลยน่านั่งนะครับ ไว้สำหรับคู่รักใหม่ๆนะครับมากระนุงกระหนิงกันนะ บรรยากาศได้เลยนะครับ นี่นะครับนี่ก็ ร้านลุงบังปิดนะวันนี้นะครับลุงบังนะ ลุงบังซีฟู้ดปิดนะครับวันนี้ ร้านซ้ายมือเราก็วันนี้ปิดนะครับเข้าท่าก็ปิดอีก นะร้านที่บังบีมาประจำนะครับเพื่อนๆนะเข้าท่าปิดนะ วันนี้ก็จะมีร้าน เจ๊กุยโอเคซีฟู้ดนะครับเปิดอยู่นะจีสติงนะที่เปิด วันนี้ร้านปิดเยอะเลยนะครับ นี่ด้านซ้ายนะครับ จีสติง เรามากันแล้วนะครับเรามารีวิวกันไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ เจ๊มาลีก็ปิดนะครับวันนี้ร้านใหญ่ๆปิดเยอะเลย นะ นี่ขวามือเรานะครับลุงเบียร์ซีฟู้ดนะครับ ปิด เจเล็กซีฟู้ดเปิดอยู่นะครับนะเจนีนะครับด้านซ้ายมือนะเพื่อนๆนะก็ดูจะเป็นซุ้มนะครับด้านซ้ายมือนะ จะเป็นซุ้มติด ริมทะเลกันเลยนะครับ เป็นซุ้มติดริมทะเลกันเลยนะร้านเฮฟวี่ซีฟู้ดนะ ครัวเจนิ่ม เปิดอยู่นะครับก็ยังเปิดอยู่เยอะอยู่นะครับ น้องนิวซีฟู้ดก็เปิดอยู่นะ เจ๊พึ่งก็เปิดครับเจ๊พึ่งคนเต็มเลยนะด้านใน แน่นๆกันเลยนะครับวันนี้ ดูเหมือนจะไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับแต่โอ้แต่เยอะอยู่นะรถจอดกันเต็มเลยนะครับอันนี้แจ๊สซีฟู้ดนะ ปาจ๊ะที่บางบีมากินบ่อยๆก็ปิดนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวบางบีจะขับกลับไปทางนู้นนะทางซีกแหลมเจริญมั่งนะ ตอนนี้เราก็ มาตรงแยกนางยักษ์แล้วนะครับเพื่อนๆนะทีนี้เราก็จะ มุ่งหน้าสู่ทางแหลมเจริญแล้วนะครับ ด้านนี้ก็จะขวามือเรานะ ก็จะเป็นร้าน เหมือนร้านทางซีกทางนู้นนะแต่ร้านทางนี้ก็จะประดับประดาไปด้วยไฟ สวยงามนะ น่านั่งนะครับ ริมนี้ติดทะเลเลยนะครับนั่งติดทะเลกันเลยนะ ติดทะเลกันเลยทีเดียว ปูซีฟู้ดนะครับร้านนี้ จิ้มจุ่มนะครับพวกจิ้มจุ่มนะ ประดับประดาไฟกันสวยงามนะครับ ลุงเดี่ยวนะครับ ดับไฟหน้านั่งกันเลยนะลุงเพชรก็มีนะ นี่ร้านนี้จะอยู่ตรงข้ามกับครัวปากป่าเลยนะครับ ร้านซ้ายมือนี่จะเป็นปากป่านะที่เรา มารีวิวกันไปแล้วนะอาหาร รสเด็ดจัดจ้านนะครับ ด้านหน้าเราก็จะ เป็นโรงแรมฟอร์จูนนะครับ ก่อนถึงฟอร์จูนกันนี่นะครับร้านเด็ดอีกหนึ่งร้านนะครัวป้าแมวนะครับนะ ครัวป้าแมว ร้านเด็ดของเราเลย นี่ก็จะเป็นโรงแรมฟอร์จูนนะครับ ร้านซ้ายมือเรานี่ก็เป็นร้านนั่งชิลนะครับเพื่อนๆนะ ข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็นไอทะเลนะครับนะซ้ายมือเรานะ ที่พี่เอ็กมาจัดงานแต่งที่นี่นะครับไอทะเลนะ ที่พี่เอ็กเรามาจัดงานแต่งที่นี่นะครับ ร้านฝั่งตรงข้ามขวามือนี่ก็จะเป็นร้านหมูกระทะนะครับ ก็ ลูกค้าเขาเยอะอยู่นะ ตรงนี้ก็จะเป็น ครัวนั่งดูเลนะครับนะ ก็ บรรยากาศระดับหนึ่งเลยนะตรงนี้นะ วันนี้บารมีหอยเรานี่ขวามือเรานะครับเพื่อนๆบารมีหอยนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นครัวเดี๋ยวบอกนะครับ เชอร์ร็อกโคนะครับ แล้วก็จะต่อด้วยเชอร์ซีฟู้ดกันเลยนะ โอ้ ลูกค้าแน่น ๆ เลยนะครับ ปิดก่อนก็ได้ ด้านขวามือเรานี่นะครับ ทำเลดีๆ นี่ก็คือครัวปากน้ำนะ อันนี้คือครัวปากน้ำก็บางบีก็มารีวิวหลายครั้งแล้วนะครับ นี่นะครับ ครัวปากน้ำนะ ก็จะเป็นร้านอาหารทะเลซีฟู้ดร้านสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะถึงแหลมเจริญซีฟู้ดนะครับเพื่อนๆ อันนี้เราก็เข้าเขตแหลมเจริญแล้วนะครับเพื่อนๆ ร้านอาหารทะเลซีฟู้ดร้านสุดท้ายนะครับ คือแหลมเจริญซีฟู้ดนะ ร้านนี้คือร้านดั้งเดิมต้นตำรับของหาดแหลมเจริญกันเลยนะครับ นะครับ ร้านนี้ครับซ้ายมือนะ มีห้องประชุมด้วยนะครับ แล้วก็มีติดคลองนะ ซีกนู้นจะเป็นคลองนะครับ แล้วก็ที่แน่ ๆ เลยนี่คืออเมซอนนะครับ แต่ปิดแล้วนะอเมซอนนะ บางบีก็มานั่งกินประจำนะครับอเมซอนนี้นะ แล้วด้านหน้าเรานี่ก็จะเป็นตลาดนัดย่อมๆนะครับนะก็จะมีพวกสามล้อพ่วงข้างนะครับ ที่พี่ๆเขามาขายกันนะ ร้านก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ ก็ร้านจะไม่เยอะนะ โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมาเที่ยวระยองนะครับ หาดแหลมเจริญ หาดแสงจันทร์ หาดสุชาดานะครับ ก็จะมีร้านอาหารสองฝั่งทางนะครับ ก็ประมาณนี้อย่างที่บางบีได้ถ่ายและรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันไปแล้วเป็นบางส่วนนะครับนะ วันนี้บางบีก็ขอตัวกลับก่อนนะครับนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าพรุ่งนี้มีงานเช้านะครับ บางบีฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Risara Channel ของเราด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ